คือเราจะต้องมาทายชื่อเมนูอาหาร
เรียกว่าเป็นเกมแบบ cooking game อะเกมทายอาหาร
ทายถูกได้กินเมนูนั้น
ซึ่งจริงๆแล้ววิธีการทายก็คือด้วยความที่เราสองคนเป็นคนที่เก่งเรื่องอาหารมาก
ตอบเลยดิมึงเก่งอยู่แล้ว
ตอบเลยค่ะ
อ่ะตอบว่า
ต้มยำกุ้ง
ต้มยำกุ้งเป็นคำตอบที่
หันกลับมาเลยนะ
มาเลยครับอย่าพึ่ง เฮ้ยอีโดมเห็นอีเหี้ย กูบอกว่าอย่าพึ่ง
ก็เปิดมาเลย
ไปบีบน้ำมะนาวลงไปนะ
บีบน้ำ
หรี่ไฟแล้วบีบน้ำมะนาวลงไป
ใช่บีบ
ไม่ปิดก่อนเหรอเชฟมันมาขมนะ
ไม่ปิดไม่ปิดไม่ปิด
ตอนนี้มันสูตรเขาอย่าไปเถียงเขาดิ
ขอโทษอ่านผิดปิดไฟปิดไฟ
กูนึกออกแล้ว
กูนึกออกแล้วเหมือนกัน
กูไม่พูดหรอกกูรู้หลังค่าสีเงิน
หมู
โง่เลยกูโง่เลยหมูเลย
ไก่
เงินเลยไก่ห่อฟอยล์เหรอห้าดาวเหรอมึงยังไงมาเลยดีกว่าอย่ามาพูดพร่ำทำเพลง 3D เกมวันนี้
นำเสนอเกมที่มีชื่อว่าครัวคุณหรอ
ครัวคุณหรอ พี่อ้อดี
ไม่ใช่คนละรายการ ไม่ใช่คือรายการของเราเองเราไม่ได้เรียนแบบใครเราไม่ได้ล้อเลียนไม่ได้เหมือนใครเลย
ช่วงนี้ได้ปลูกกระบองเพชรบ้างไหมพี่โกะ
ทำไม
คือรายการเกมของเราวันนี้เนี่ยคือเราจะต้องมาทายชื่อเมนูอาหาร
เรียกว่าเป็นเกมแบบ cooking game อะเกมทายอาหาร
ทายถูกได้กินเมนูนั้น
ซึ่งจริงๆแล้ววิธีการทายก็คือด้วยความที่เราสองคนเป็นคนที่เก่งเรื่องอาหารมาก
อ่ะเราลองพูดกันก่อนไหมว่าเก่ง
คือเก่งเลยคือถ้าเกิดบอกใบ้มาแบบง่ายๆอะเราตอบได้เลย
ยังไง สมมุติบอกวัตถุดิบมาอันนี้อะไรอันนี้ก่อนประสบการณ์ด้านอาหารมีไหม
ใบ
มึงมีประสบการณ์ด้านอาหารไหมล่ะ
มีกูทำงานในวงการอาหารมาเป็น10 ปี
หรอ
ใบ ผักหวาน
เก่ง
เอาถูกเหรอ
อีโดมเก่งนะเนี่ยผักหวานมันไม่ใช่ใครต่อไปใคร
ผักหวาน
บางคนก็ไม่รู้เด็กรุ่นใหม่ไม่รู้จักผักหวาน
ก็กูทำอาหารกูก็เคยซื้อผักหวานมาแล้วมาเด็ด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 
ผักหวานนี่อยู่ในเมนู
ก็ผักหวานผัดไข่
ไอ้อีโดมอย่างเงี้ยรายการนี้จะสูสีแล้ว
คือเลิศเลยอ่ะเห็นปะ
จะสูสีแล้วอย่างนี้แข่งกับกูสูสีแล้วอ่ะทีนี้
อันนี้ใบอะไร
โหระพาค่ะ
โหระพา
โหระพาเนี่ยคือเดี๋ยวเราเนี่ยจะมีภาพขึ้นมา
ซึ่งวิธีการใบ้ก็ไม่ได้ใบ้แบบง่ายๆไงอย่างที่บอก
คือเราจะทำยังไงก็ได้ให้เรารู้ก่อนว่าวัตถุดิบมีอะไรบ้าง
และเราค่อยมารวบรวมกันแล้วมาทายกันว่าเมนูนี้คือเมนูอะไร
ใครตอบได้ก่อนชนะ
แล้วทำแล้วได้อะไร
ได้กินอาหารเมนูนี้สุดอร่อยนี้ซึ่งแต่ถ้ามึงตอบผิดอ่ะอีกคนหนึ่งได้ประโยชน์เลยนะคือถ้าคุณมันกันคนทำเป็นเก่งไงแหมบางทีตะไคร้ข่ามาตอบเลย
สุดอร่อยนี้ ได้ ก็ไป
ต้มยำอาจจะเป็นต้มข่าไก่ก็ได้ไง
มั่นใจเกิน เออเออเออ
อีพวกมันหน้าเกินในนี้กันไว้กันมึง อันนี้กันมึง
กูเลยคนเดียว
ก็คือว่าถ้าคนหนึ่งตอบผิดไปแล้วเนี่ยผมจะได้อีกหนึ่งคำใบ้
อืม
ที่ช่วยมา
อืม
แล้วผมก็สามารถตอบได้
อ่า แต่ถ้าวันนี้ไม่มีใครตอบถูกเลย เราไม่ได้กินนะ
เราจะมีเชฟมาทำให้ดู
มีวิธีการทำเลย
ขั้นตอน การทำว่าเอ้ยเมนูนี้ทำยังไงเราจะรู้เอาบางคนไม่รู้
อืม
เห็นมีกะเพรามาเห็นมีข้าวโพดถั่วฝักยาวมานึกไม่ออกแต่พอเชฟเขาเริ่มเรียงเริ่มอะไรปุ๊บนึกออกว่านี่คือเมนูอะไร
เออ เออ ก็เริ่มนึกออก ประเด็นก็คือว่าคนดูทุกคนอะสามารถร่วมทายไปด้วยกันได้
ถูกต้อง
และถ้าเกิดสมมติว่าเชฟเขามีวิธีการทำคุณก็ร่วมทำไปด้วยกันก็ได้นะ
สามารถเอาสูตรจากเชฟไปได้
เก็ตปะ ถูกต้อง
เนาะขอเชิญครับแนะนำตัวให้แนะนำตัวก่อนแนะนำตัวก่อนเชฟแนะนำตัวก่อน
สวัสดีครับ
ใช่นะครับ
ผมเป็นเชฟมาจากกัวลาลัมเปอร์นะครับจากประสบการณ์ในการเป็นเชฟอยู่ครัวอยู่ที่ยุโรปอะไรเนี่ย30 กว่าปี
เดี๋ยว กัวลาลัมเปอร์มึงอยู่ยุโรป
แต่เป็น
ก็ก่อนมึงเรียนอาหารมึงเรียนภูมิศาสตร์
กัวลาลัมเปอร์อยู่นี่นะยุโรปอยู่นี่
ไกลกันนั่งเครื่องไปแป๊บเดียว
ไปแป๊บเดียวกี่ชั่วโมง
ไม่ถึง10แป๊บเดียวนั่งเครื่อง
ไม่ถึง 10
เดี๋ยวโทรบอกป้าให้แป๊บเดียวทุกอย่างจบเคลียร์
เป็นถนัดอาหารอะไรถนัดอาหารอะไร
อาหารอะไร
ตอนนี้จากชุดก็เป็นอาหารไทยครับเป็นแนว street food จะเป็นแม่ค้าส้มตำ
แต่ว่าขายที่กัวลาลัมเปอร์
ใส่
ไม่ยุโรป
ยุโรปชอบยุโรปชอบ
ยุโรปชอบโอเค ชื่อเชฟอะไรอีกที
เชฟเจฟ
เชฟ
โอ้ย
มิสเตอร์เจฟ
อ๋ออะไรแจ๊บ
เข้าใจไหม Yeah,
อย่า
my name is Jeff. Yeah, you know.
ถ้าเกิดอยากพูดถึงร้านอาหารที่ยุโรปมีคนดูทางยุโรปอยู่เขาติดตามเรามาอยากพูดอะไรเขาบ้าง
ขอภาษาอังกฤษ
ภาษาอังกฤษ Hey, hello, I love you, I miss you, my dear Jeff.
เขาก็ไม่ได้เจอกันนานคิดถึงเนาะ
ไม่ถึงไม่ถึง
Front and France front and front and front front
Oh, Sabinos are my free. Oh, but my free.
มึงฟังนะยิ่งมึงพูดนะมึงเหมือนโจ๊กไอศครีมมากเลย
I don't.
清我啊，財商商車車，is for was higher.
มาวัตถุดิบแรกในวันนี้ของเมนูแรก
ได้ดิ ได้ดิ
มาครับ โห
กว้างมาก
โอ้โหมหาสมุทรเหมือนกูทิ้งพริกลงมหาสมุทร
พริก พริกขี้หนู แน่นอนเมนูนี้อาจจะต้องเผ็ด
ลูกชุบหรือเปล่า
หรอ
ทำไมอ่ะ
ลูกชุบใส่พริกไงอ่ะ
ลูกชุบเป็นแท่งพริกอ่ะ
หนูเข้าใจว่าวัตถุดิบปะเนี่ยวัตถุดิบมันคือใส่ลงไปในเมนูนั้นด้วย
กูกำลังหลอกคู่ต่อสู้อยู่
แล้วมึงคิดว่ากูจะเชื่อ
อ้าวไม่แน่หรอกหน้ามึงหน้าตาเชื่ออยู่
อ่ะเรามี5อันนะเรามี5วัตถุดิบนี่คือวัตถุดิบแรกถ้ามั่นใจคุณตอบเลยลูกชุบตอบเลย
โอเค ก็เอาโอ้โหโดมใครจะมาตอบอันแรกแหมรอดิคือบอกงี้นะทุกคนคือถ้ามีคนหนึ่งมั่นหน้าตอบแล้วตอบผิดหมายความว่าในรูปวัตถุดิบต่อไปเขาจะไม่ได้ดูกูก็ยังไม่ตอบ
แต่ถ้าเกิดมั่นใจแล้วตอบถูกก็ถูกเลยนะ
ก็เก่ง
ได้กินเลยนะวันนี้
ก็แล้วแต่ไม่เป็นไร
เอาดิมา
มาวัตถุดิบต่อไปมา
โอ้
ได้เยอะ
ออกทางน้ำจิ้มซีฟู้ดละ
ออกยำตำ
ยำมาละ
ยำตำต้มยำก็ยังได้
โอเค
เล้งต้มเล้งอะไรอย่างเงี้ยก็ยังได้
พูดออกมาเดี๋ยวคุณโดนขโมยนะ
กูไม่กลัวหรอก อ๋อเดี๋ยวรูปต่อไปเผื่อกูตอบเลย
โอ้อันนี้ผมไม่ตอบครับ
มาเลยครับผมก็ไม่ตอบ
อันที่สามครับมา ออกทาง
หอมแดงคนดูนึกออกยังถ้าคนดูนึกออกคนดูไทยเลยนะ
น้ำพริกก็ได้นะ
รูปต่อไปมาเลย เชี่ยอยากตอบแล้วอ่ะ
ข่าตะไคร้ใบมะกรูด
มันเข้าสูตรหมดแล้วอ่ะนี่คือรูปที่สี่แล้วใช่ป่ะ
เดี๋ยวนะไล่มาพริก มะนาว
ข่าตะไคร้ใบมะกรูดหอมแดง
หอมแดง
มันง่ายง่าย
มันง่ายเลยแหละที่ถ้าคิดอ่ะมันง่าย
มันง่ายไปเปล่า
ตอบเลย
อ่ะถ้าสมมติตอบก็มันก็มีเมนูมัน
มันก็จะไม่ได้ดูรูปต่อไปมันจะขาดวัตถุดิบหนึ่ง
อาจจะมันอาจจะไม่ใช่วัตถุดิบที่มันช่วยอะไรขนาดนั้นก็ได้
อ่ะคุณตอบสิ คุณตอบสิคุณโดมตอบเลยมึงเก่งอยู่แล้วกูเชื่อ มั่นในตัวมึงอย่างนี้ด้วย
คุยถ้าใส่มาขนาดนี้
ตอบเลยไหมตอบเลยดิมึงเก่งอยู่แล้ว
ตอบเลยอ่ะ
อ่ะตอบว่า
ต้มยำกุ้ง
กุ้งด้วยไม่รอวัตถุดิบหลักต้อง
ต้มยำกุ้ง
ไปกุ้งเลย
กูเสียบเลยกูแทงเลยอ่ะ
มึงไปกุ้งเลยเหรอ
ต้มยำกุ้งอาหารที่คนทั้งโลกรู้จัก
โอเค
ต้มยำกุ้งเป็นคำตอบที่
หันหน้าไป
พี่โดมพลัง
หันหลังไปโดนจะไม่ได้ดูวัตถุดิบอันนี้มึงเสร็จกูได้ มาเลย พีคมากกูบอกเลย
กูบอกเลยว่าไม่พีค
พีค
ไม่มีอะไร
มีถ้ามึงไม่รู้อันเนี้ย
น้ำเปล่า
กูบอกเลยว่ามึงชอบอันเนี้ยคือแบบ กูตอบเลยดีไหมวะไม่เอาอยากแกล้งมันกูอยากแกล้งมึง
เอามึงตอบ มึงไม่รู้
กูรู้ครับ
มึงไม่รู้ค่ะ
อย่าพึ่ง
มึงไม่รู้ค่ะ
ผมยังไม่ตอบ
ต่อไปจะเป็นวัตถุดิบหลัก
เป็นวัตถุดิบหลักแล้ว
กลับ
อ่ะโอเควัตถุดิบหลัก
หันกลับมาเลยนะ
มาเลยครับอย่าพึ่ง เฮ้ยอีโดมเห็นอีเหี้ย กูบอกว่าอย่าพึ่ง
ก็เปิดมาเลย
หันมา หนังข้าสีเงินแวววาวเนื้อแน่นจนติดใจ
โอ้ยมาอ่านหนังสือช้าจังวะ
กูต้องค่อยๆวิเคราะห์สิเสียงก็แบบ
เสียงกรอบในกระทะร้อนความทรงจำคู่กับข้าวสวยยามเย็น เสียงกรอบในกระทะร้อน
เมื่อกี้นี้
คืออะไรอะเมื่อกี้
ตอแหล กะตา
ไม่เห็น
เหรอ
เห็นไม่ทันเห็นเป็นแบบ
ไม่ทันเลยดิตัดทำไมแว่นนะถ้าเห็นไม่ทันน่ะ และก็จะมีอีกคำใบ้หนึ่งบ้างถ้ายังตอบไม่ได้
โอเคถ้าเราตอบได้
ผมยังไม่ตอบกูนึกออกแล้ว
กูนึกออกแล้วเหมือนกัน
กูไม่พูดหรอกกูรู้หนังค่าสีเงิน
หมู
โง่เลยกูโง่เลยหมูเลย
ไก่
เงินเลยไก่ห่อฟอยล์เหรอห้าดาวเหรอมึงยังไงมาเลยดีกว่าอย่ามาพูดพร่ำทำเพลงคำใบ้ต่อไปมึงจะตอบปะล่ะ
อ้าวแล้วมึงมั่นใจก็ตอบสิได้เห็นมากกว่ากูตั้งหนึ่งอ่ะ
กูยังไม่ตอบกูอยาก
แสดงว่าไม่ช่วยอะดิ
เห็นมึงทรมาน
คำใบ้เมื่อกี้ไม่ได้ช่วยอะดิ
ช่วย
ไม่ช่วย
ช่วย
แม่มึงตอบไปแล้วโอ้โหใบ้มาถึงขนาดนี้
ช่วยหยุดแพร่มก่อนดิฉัน
<laughs>
มา
อ่ะคำใบ้ต่อไปมา
เชฟเจฟเชิญครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เชฟเจฟจะมาบอกขั้นตอนการทำ
หรอกูเชื่อเขาได้ปะเนี่ย
ขั้นตอนการทำ
ปกติทำกับข้าวบ่อยไหม
บ่อยครับโอ้โหทุกวัน
ขนาดไหนครับ
ถนัดเมนูอะไร
เช้าเย็นเช้าเย็น
เป็นระดับเชฟที่เราถนัดเมนูอะไรระดับเชฟ
ไข่เจียวที่สุด
หรอ
ร้านอาหารอะไรวะเนี่ย
ยากเลยดิตอนแรกข้าวต้มแหละกูดูทรงแล้ว
ไข่เจียวไฟกับเจ๊ไฝ
หรออ๋อให้แต่ปูเหรอให้อะไร
ไข่เจียวม้า คนคำนี่
ทรงมึงได้อยู่นะ แล้วก็เริ่มกรรมวิธีการทำแรกคือยังไงขั้นตอนทำ
ต้องต้มน้ำซุปให้เดือดนะครับ
คือ ฮะน้ำซุป
แล้วก็ใส่ตะไคร้ข่าหอมแดงและใบมะกรูดลงไปให้น้ำซุปหอมมีกลิ่นสมุนไพรขึ้นมาและเมื่อน้ำเดือดปุ๊บสมุนไพรดีแล้วค่อยๆใส่วัตถุดิบหลักลงไปต้มจนสุก
เออ มึงอย่าอ่าน
ฟังนะสิ่งที่มันพูดอ่ะ ก็คือกูอ่านเองดีกว่าเพราะมึงยืนอ่านครับ
<laughs> ก็เราไม่ได้อ่านไงก็ต้อง
มึงอ่านนะ
ไม่
ฟังเขา
อ่านให้
เออ
โอเคอ่ะ
อาหารหลังหันหลัง
หันหลังแล้วกล้องรับหน้ามึงยังไงเอาแค่ไม่อ่านก็จบอ่ะ
<laughs> เอามา
เสร็จแล้วปุ๊บก็ใส่เห็ดฟางและใบมะกรูดฉีกลงไปเพื่อให้มันมีกลิ่นหอมปรุงรสด้วยน้ำปลาชิมรสชาติให้มีความเค็มตามชอบสำหรับปิดไฟ
ปึ๊บ
เรียกว่าเบาไฟดีกว่าให้แก๊สมันอ่อนแก๊สมันอ่อน
รีไฟ เออ
แล้วจึงบีบน้ำ
หลีก็หลีสิ บอกปิดไฟให้แก๊สมันอ่อน
เหมือนกัน ลี เบาไฟอ่ะ
หลี
เออ
แต่ว่ายังไม่ต้องปิดอ่ะนิดนึงอ่ะนิดนึงคือจะปิดแล้วอ่ะ
เข้าหลีกูเข้าใจแล้วคำว่าหลีเลย
หลีไฟปุ๊บ
มึงไม่อธิบายคำว่าหลีเนี่ยกูเข้าใจเลย
โอเคหลีไฟให้เบาลง
กูปวดหัวกับเมนูกูต้องมาปวดหัวกับมึงอีกเนี่ย หลายชั้นเหลือเกินในที่รายการ
แล้วก็บีบน้ำลงไปบีบน้ำมะนาวลงไปนะ
บีบน้
หลีไฟแล้วบีบน้ำมะนาวลงไป
ใช่บีบ
ไม่ปิดก่อนเหรอเชฟมันมาขมนะ
ไม่ปิด
ำตอนนี้มันสูตรเขาอย่าไปเถียงเขาดิ
ขอโทษอ่านผิดปิดไฟ
กูไม่ใช่เชฟกูยังรู้ว่า
ปิดไฟก่อนเดี๋ยวน้ำมะนาวขมเหมือนที่พี่บอกกันแหละถูกแล้ว
ปิดไฟปึ้ม
ลองภูมิไงแล้วก็บีบน้ำมะนาวลงไปแล้วครับแล้วก็ใส่พริกขี้หนูสวนเนี่ยทุบทุบทุบใส่ลงไป
เออ
ชิมรสชาติอีกครั้ง
เออ
ปรับปรุงความเค็มความเปรี้ยวหวานความเผ็ดได้ตามชอบเลยครับ
ไอ้วัตถุดิบที่อีโดงเขาไม่เห็นจะมาตอนไหน
มาแล้วเอ้ยมันใส่ตอนท้ายสุด
แล้วต้องใส่อย่างเมื่อกี้
ยังไม่ใส่
ไม่พูดอ่ะ
ก็มันเหลืออีกอย่างหนึ่ง
ที่ไม่ต้องบอกไอ้โดงไม่รู้ ใส่ตอนสุดท้าย
ใช่ครับใส่ตอนสุดท้าย ใส่ตอนสุดท้ายแบบใส่ปุ๊บปิดฝาปุ๊บ ได้เลยมาเสร็จแล้วก็ต้มน้ำซุปฮะ หน้าเดิม
มึงต้องอีกหม้อเพราะเดี๋ยวไม่พอเนาะต้องอีกหม้อ
ลูกค้าเยอะลูกค้าเยอะ
หน้าเดิมเลย ถูกต้อง
วัตถุดิบหลักเนี่ยคือยังไม่บอกเท่านั้นเองว่ามันคืออะไร
เป็นการหลอกเมื่อกี้หลอก
โอเคตอนนี้พอจะรู้แล้วว่ามันคือเมนูอะไรแต่มันไม่รู้ว่าวัตถุดิบหลักอ่ะอย่างสมมุติ
มัน
แกงเขียวหวานไม่รู้ว่าเขียวหวานอะไรไง ลูกชิ้นปลากายเหรอมันติดอยู่ตรงนี้
ผมตอบเลยได้ปะคุณมีในใจยัง
มี
ทำไมไม่ตอบ
กูอยากดูมึงโง่กูตอบสิ
ยังไม่ตอบไม่ตอบ
ยังไม่ตอบไปสิ
จะไม่ตอบโอเคป่ะ
แต่ว่าสิ่งที่มันจะได้อะคือคำกลอนเมื่อกี้คำใบ้ยาวๆเมื่อกี้
ถ้าต้องทาย ใช่ซึ่งกลับไม่กลับไป return นะคือทุกอย่างต้องจำให้ได้
หนังของข้าแวววาว
กูได้แหละ
เนื้อแน่นอะไรนะจนติดใจกูงงอีก
เสียงกรอบในกระทะร้อน
เสียงกรอบเนี่ย
คือความทรงจำคู่กับข้าวสวยยามเย็นมันไปกรอบในกระทะร้อนได้ยังไงวะ
เอ้ามึงรู้แล้วนี่มึงก็ตอบสิ
กูงงอีกรอบในกระทะร้อนอย่างเดียวเลยอะตอบพร้อมกันมา1 2 3ต้มโค้ง
3 ต้มยำปลาสลิด
ต้มโค้งปลา ช่อน เชิญเชฟครับ
สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับ ให้ดมก่อนไหมดมก่อนไหม
ไม่เป็นไรพูดมาเลย
ดมอาจจะรู้ก็ได้เพราะกินปลาโยม
นี่กินแล้วอะ ก็เป็นปลาแล้วแหละ
มึงล้างนะมืออ่ะ
เอาเมื่อกี้ดมมือ
โอ้โห
มาครับเฉลยนะครับ
คือพูดด้วย
ทำต้มยำปลาทูสดครับ งงผมก็งงเมื่อกี้ฟังคำตอบ
หนังค่าสีเงินแวววาวไง เสียงกรอบในกระทะร้อนเนี่ยอีปลาสลิดเมื่อกี้ผมใจแป้วแล้วนะแต่มันก็หนังไม่เงินเท่าวันนี้
ก็มันก็กรอบ
หนังไม่เงิน
หนังเงินนี้หนังเงิน
เวลาทอดกรอบอ๋อเขาหมายถึงว่าอีตัววัตถุดิบเนี้ยเวลาไปทอดกรอบแล้วกินกับข้าวสวยตอนเย็น
เข้า ไปทอด
กูนึกไปถึงปลาช่อนตากแดดอะแดดเดียวอะทอดกรอบอะ
โอ้ ผิดทั้งคู่อ่ะ
ผ่านแล้ว
โอเค วันนี้เราทั้งสองคนไม่ได้กิน
ให้เชฟกินเนาะ
เชฟจะกินขอยก้างขึ้นคอมปาก
อ้าววันนี้พี่สองคนตอบผิดนะครับเดี๋ยวผมจัดการให้เองไม่ต้องห่วงผมดูแลให้พี่ ชิมน้ำก่อน
เพื่ออะไรเมื่อกี้ทำทำไมอ่ะ
ทำไมอ่ะ
ดูทีวีช่องนึงมา
แล้ว
ช่วงอร่อยตบโต๊ะเลยตบตามเขา
มึงอย่าดูรายการ
อย่าไป
อื่นมาแล้วเอามาก๊อปเขาดิ
ไม่ได้ดิ
มึงอย่ามาเรียนครัวคุณหรอ
พวกคุณหรอ
ไหนลองกินปลาสิ
เนื้อแน่นจริงหรือเปล่า
โอ้โหก้างเพียบเลยพี่
นี่กูติดใจอย่างเดียวเลยตอนเนี้ย
เอาตรงนี้เอาตรงนี้
ใครเป็นคนทำ
<laughs>
มีดเสียหรือว่าไง ใคร
ไม่หั่นไหมเออ
เดี๋ยวผมไปดูแลลูกน้องให้แล้วทุบไม่ดีไง
อ๋อแล้วเขาระดับเชฟแล้วเขามี
เชฟผม
sous chef เขามีอะไรอย่างเงี้ยแบบ
ถือว่า QC หลุดมานี้ผมทางเชฟต้อง
ทุบไม่ดี
ต้องขออภัย
ขออภัย
จังหวะเนี้ยทุบมึงง่ายกว่า
ด้วยครับ ครับทางเชฟ
เออไป
มึงตรง
ต้องขออภัย
ขอบคุณมาก
เดี๋ยวเชฟไปนั่งกินอยู่หลังมอกันนะครับ
โอเค
เออ
มออะไร
มอเดอะมอบางกะปิ
มอลามมอก็เล่นไปดิ
มองเทพนี่อะไรก็เล่นไปเถอะ
มอเดอะมอมอกรุงเทพมออะไรจบแล้วเกมของเราครั้งแรกจะประมาณนี้
คือมันง่ายๆไม่ได้อะไรเพราะว่าจริงๆแล้วคืออยากให้ทุกคนมาหิวไปด้วยกันน่ะลองนั่งนึกถึงเมนูแล้วก็นั่งทายไปด้วยกันถ้าคุณทายถูกก็
ใช่
happy วันนี้ได้กินข้าว happy
ไม่แล้วคุณอาจจะได้รู้ด้วยว่าอ๋อ เมนูอาหารอะไรอะมันใส่อะไรบ้าง นึกออกปะ
แต่ฉันคิดว่านะครั้งต่อไปนะเมนูจะยากขึ้นกว่านี้ไปอีกซับซ้อนขึ้นกว่านี้ไปอีก
แต่ครั้งเนี้ยแค่ยังไม่ซับซ้อนมึงกับกูยังตอบผิดเลย
ไม่เป็นไรมาแก้มือกันใหม่ครั้งหน้า
เอาไปละ
เอาได้
ครั้งหน้าต้องเป็นของเราแล้ว
ถ้าใครถึง5แต้มก่อนรายการนี้นะเกมนี้นะ ต้องเลี้ยงข้าวอีกคนนึง บุฟเฟ่มื้อหรู
แล้วแต่คนละเลือก
เลือกเลยเลือกเมนูเลยโอมากาเสะอะไรก็ได้เลือกเลย
โอเค ได้โอเคตามนี้ตามมีเดิมพันแล้วเจอกัน EP หน้า
เจอกัน
ไป
ไป